ครองใจคนลำปางมากที่สุด เสนอรายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือ ข่าวเที่ยงวันที่ทันทุกสถานการณ์
เอามาติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับกันทางด้านของข่าวเที่ยงเมืองเหนือ วันนี้เรายังต้องมีการติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดลำปาง โดยเฉพาะเขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมานะครับเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับจากโซนเหนือนะครับของจังหวัดลำปางครับวันนี้เราอยู่กันกับทางด้านของท่านผอ.พิรยุทธ์หมอพิชัยผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาสวัสดีครับผอ.
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมเมื่อวานเราพูดคุยกันไปในฉบับที่สี่
ครับ
นะครับวันนี้มีฉบับที่ห้าเตือนมาแล้วนะครับแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของการปล่อยน้ำเริ่ม
ครับผม
สิบนาฬิกาวันนี้เนาะในฉบับที่ห้าครับ
ครับครับ เริ่มนะครับ
ในรายละเอียดของฉบับนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ครับ คือขอเท้าความนิดนึงนะครับก็เนื่องจากสภาวะฝนตกจากการที่อุตุนิยมวิทยาประเมินนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดฝนตกในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ครับ
จนถึง ยี่สิบเก้า นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ที่ตอนนี้เรามีสถานการณ์ที่อำเภอวังเหนือในเขตจังหวัดลำปางนะครับ
ครับ
ที่เกิดมีน้ำป่าไหลหลากเข้าในพื้นที่ในอำเภอวังเหนือนะครับ
ครับ
น้ำ น้ำป่าไม่ว่าจะมาจากน้ำตกวังแก้วก็ดี หรือในพื้นที่อำเภอวังเหนือทั้งหมดนะครับ
ครับ
ปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ยก็ได้ไหลลงมาสู่เขื่อนกิ่วคอหมานะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเขื่อนที่อยู่ต้นน้ำของแม่น้ำวังนะครับ การที่เกิดอุทกภัยในอำเภอวังเหนือเนี่ยน้ำทั้งหมดไม่ได้ไปไหนนะครับ ลงมาสู่เขื่อนกิ่วคอหมา
ครับ
ซึ่งในอำเภอวังเหนือเนี่ยจะเกิดนี้เป็นรอบที่สองแล้ว
อืมครับ
ถูกไหมครับ รอบแรกเมื่อเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหาที่ผ่านมานะครับก็มีปริมาณน้ำเข้าเขื่อนกิ่วคอหมาทั้งสองวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบหก ล้านนะครับ และในช่วงที่ตกวันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้นะครับ เราก็คาดการณ์ว่าน้ำจะเข้ามาอีกประมาณ ยี่สิบห้า ล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำส่วนหนึ่งที่ทางอำเภอวังเหนือเบาแล้ว แต่ว่าน้ำมาขึ้นที่เขื่อนกิ่วคอหมานะเริ่มเดินทางมาถึง
ครับ อืม ครับ
เขื่อนกิ่วคอหมาแล้วนะครับ
อืม
ทำให้ต้องมีการปรับแผนการระบาย เพราะว่าเขื่อนกิ่วคอหมาเนี่ยรับน้ำตอนนี้อยู่ที่ปริมาณน้ำของเขื่อนกิ่วคอหมาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้าน
ครับ
นะครับ จากความจุที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็คิดเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ปริมาณน้ำก็ค่อนข้างที่จะมีสูงแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการพร่องน้ำและต้องเตรียมรับน้ำที่จะมาจากอำเภอวังเหนือที่กำลังเดินทางมาด้วยนะครับ
ครับ อืม
ยังมาไม่ถึง
ครับ
แต่จะเริ่มเริ่มเริ่มมาถึงแล้ว
อืม
นะครับ ก็จะได้รับผลกระทบตั้งแต่วันนี้
ครับ
ไป วันนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
นะครับ ในเขื่อน
ครับ
นะครับ
การระบายน้ำในส่วนของกิ่วคอหมาตอนนี้เริ่มระบายยกระดับการระบายขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับอยู่ที่ กี่ลูกบาศก์เมตรนะครับตอนนี้
ครับตอนนี้จากเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันนะครับในฉบับที่สี่
ครับ ครับ
ของเขื่อนกิ่วคอหมาเนี่ยเราตอนแรกเราประเมินเอาไว้ที่ประมาณที่ห้าสิบลูกบาศก์เมตร
อืม
ต่อวินาทีนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่จากการคาดการณ์แล้วน้ำที่ผ่านสถานีวัดน้ำที่ที่สถานีล่องเคาะนะครับอำเภอวังเหนือเนี่ยน้ำเข้ามาถึงประมาณสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ ต้องมีการปรับเพิ่มปริมาณน้ำเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรีบออกประกาศฉบับที่ห้า
ครับ
นะครับตอนนี้ประกาศฉบับที่ห้าเราจะขอ ระบายตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดลูกบาศก์เมตร
ครับ
ถึงหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เราไม่ได้รับน้ำทั้งหมดแล้วเราก็ปล่อยทั้งหมด
ครับ
น้ำส่วนหนึ่งเราก็ยังหน่วงน้ำเอาไว้อยู่ในเขื่อนกิ่วคอหมาอยู่
ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบด้านท้าย การระบายด้านท้ายเขื่อนกิ่วคอหมาให้มากนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเกิดผลกระทบอยู่ดีนะครับซึ่งผลกระทบตัวนี้จากการที่ล่าสุดเท่าที่ไปประสานงานแล้วก็มีการประชุมที่อำเภอแจ้ห่มแล้ว
ครับ ครับ ครับ
จะมีผลกระทบกับพื้นที่การเกษตรนะครับในเขต ตำบลปงดอน
ครับ
นะครับตำบลแจ้ห่มนะครับตำบลวิเชียรนครตำบลบ้านสาในเขตอำเภอแจ้ห่ม
ครับ อืม
สี่ตำบล
ครับ
นะครับแต่เป็นการพื้นที่น้ำท่วมการเกษตรที่ในส่วนที่ที่ลุ่มต่ำของตลิ่ง
ครับ อันนี้คือ
ก็ทะลักเข้าไป
ในในส่วนของท้ายเขื่อนกิ่วคอหมา
ใช่ครับในส่วน
นะครับ
ท้ายเขื่อนกิ่วคอหมา
ครับในส่วนของกิ่วลมท้ายเขื่อนกิ่วลมลงมารวมถึงเขตเทศบาลนครลำปางของเราก็ยังไม่มีผลกระทบในการที่จะ ปล่อยน้ำในฉบับที่ห้านี้เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็คือในฉบับที่ห้าเนี่ยเรามีการเพิ่มปริมาณการปล่อยน้ำในเขื่อนกิ่วคอหมาแต่เนื่องจากเขื่อนกิ่วคอหมาเป็นเขื่อนที่อยู่เหนือเขื่อนกิ่วลม
ครับ ครับ ครับ
ปริมาณน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนกิ่วคอหมาก็จะมาสะสมอยู่ที่เขื่อนกิ่วลม
ครับ
เพราะฉะนั้น เขื่อนกิ่วลมก็จะต้องระบายเพิ่มยกตามไปโดยอัตโนมัติ
ครับ
ตอนนี้เขื่อนกิ่วลมในฉบับที่ห้าเราก็
ครับ
ขอเพิ่มปริมาณน้ำจากการระบายจากเจ็ดสิบ
ครับ
นะครับเป็นเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งปริมาณน้ำในปริมาณนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบให้กับลำน้ำวังในเขตตัวเมืองเทศบาลนะครับตัวเมืองลำปางและเขตเทศบาลนะครับซึ่งปริมาณน้ำตัวนี้ยังไม่มีการล้นตลิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ในเขตตัวเมืองนะครับจะไม่มีผลกระทบกับชุมชน
อืม
หรือเขตเศรษฐกิจในเมืองลำปางครับ
ครับ อันนี้คือเป็นแค่ร่องมรสุมเนาะ เราก็จะถือว่าเป็นการซ้อมเนาะนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ในส่วนของถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันเกิดมีพายุเข้ามา คาดว่าจะมีพายุไหมครับในพื้นที่ของประเทศไทยของเรา
ถ้าถ้าก็จากการคาดการณ์ของอุตุก็อาจจะมีในช่วงเดือนกันยาตุลาสักหนึ่งถึงสองลูกแต่นะในสถานการณ์ที่ใกล้เนี้ยเรายังไม่ยังทางอุตุก็ยังไม่ได้ประกาศว่าจะมีพายุเข้า
อือฮึ อืม ครับ อืม
ที่มีพายุก็จะเป็นด้านตอนบนก็จะไปทาง ทางญี่ปุ่นทางเกาหลีไปแล้วนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับเราโดยตรงแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ปริมาณน้ำในเขื่อนทั้งสองแห่งเราเนี่ยตอนนี้ต้องถือว่าค่อนข้างมาก
อืม
และพอดีในช่วงของเขื่อนกิ่วคอหมาเนี่ย
ครับ
ในช่วงสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำเข้าเขื่อนกิ่วคอหมาค่อนข้างมากเกือบเกือบร้อยล้านนะครับซึ่งเราพร่องน้ำเขื่อนกิ่วคอหมาไว้เยอะทีเดียว
อืม ครับ ครับ
นะครับตอนแรกเรามีอยู่ประมาณ
คือเรารับมือเตรียมการไว้ก่อนหน้านั้นแล้วอะฮะ
เตรียมไว้แล้วครับใช่ครับแต่ว่าในช่วงวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้า
ครับ ครับ
แล้วก็จะมาโดนอีกชุดหนึ่งก็คือเนี่ยยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า
ครับ อือฮึ
น้ำเข้าเขื่อนกิ่วคอหมาสอง สองรอบนี้ประมาณเกือบเกือบร้อยล้าน
โอ้โฮ
นะครับเข้ามาอย่างค่อนข้างรวดเร็ว
ครับ
นะครับซึ่งการระบายเราก็ เป็นห่วงผลกระทบด้านท้ายด้วยนะครับเราก็มีการ
ครับ
ขอเชิญท่านนายอำเภอแจ้ห่มมาประชุม
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มติกันแล้วว่าตอนนี้ขอระบายที่ถึงหนึ่งร้อย
ครับ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีท้ายเขื่อนกิ่วคอหมาครับ
ครับ ครับ อ่า ในส่วนของเขตเทศบาล นครลำปางของเรา ถ้าจะมีผลกระทบท้ายเขื่อน จะต้องมีการระบายจากเขื่อนกิ่วลมมาถึงตรงเนี้ย กี่ลูกบาศก์เมตรครับ
ครับถ้าจะมีผลกระทบจริงๆนะครับในส่วนก็เป็นตัวชี้วัดก็ดูที่ตัวของสะพานเสตุวาลีนะครับก็คือสถานี
ครับ อืม
ดับเบิลยู หนึ่ง ซีของของกรมชลประทาน
ครับ ครับ
ที่อยู่ตรงนั้นซึ่งถ้าจะมีปริมาณน้ำสูงที่จะเริ่มกระทบแล้วนะครับตรงนั้นจะมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ
ครับ
สองร้อยถึงสามร้อย ลูกบาศก์เมตร
อืม
ต่อวินาทีอาจจะไปล้นตลิ่ง
ครับ
ด้านด้านล่างด้านชานล่างแต่ตอนนี้ในของกิ่วกิ่ว
อืม
กิ่วลมเองเรายังปล่อยอยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้ววันนี้อาจจะเพิ่มการระบายไปถึงไม่เกินหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตร
ครับ เจ็ดสิบ อือฮึ แต่ที่ร้อยยังไม่ไม่เกินนี้
ยังร้อยยังไม่มีผลกระทบ
แต่ถ้า ถ้า สองร้อย บวกนี่ก็คือตรงนั้นก็ปริ่ม
ก็ก็ก็อาจจะเริ่มเขียวๆนิดๆนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับมีผลกระทบมาก
ๆ นิดหนึ่ง อือฮึ ครับ ครับ
ต้องสองร้อยอัพขึ้นไป
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เรายังไม่มียังไม่ยังไม่มีเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับถ้ามีสถานการณ์นั้นเราก็จะประกาศแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ
ครับ ในส่วนของพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ก็ติดตามชมในส่วนของการ อ่า ประกาศของการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผอ.เนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็มีการ อ่า รับมือยังไงบ้างครับ ในส่วนของสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในข้างหน้าครับ
ครับถ้าในส่วนของกรมชลประทานเองเราก็มีเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือ
ครับ ครับ
นะครับที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างตอนนี้เองอย่างที่เราปล่อยน้ำมาด้านท้ายกิ่วคอหมา
ครับ
นะครับตอนนี้ผมก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมทีมงานเครื่องจักรเครื่องมือรถแบ็คโฮเข้าไปช่วยทำทำนบหรือทำคันดินป้องกันตลิ่งที่ต่ำ
ครับ
ในบางส่วนที่เราสามารถดำเนินการได้
ครับ
นะครับป้องกันพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเราดำเนินการเสร็จไปแล้วประมาณสามจุด
ครับ
บ้านแม่ตา แม่ตาในแม่ตาหลวงนะครับวังสักในเขตอำเภอปงดอนแล้ววันนี้ก็จะดำเนินการต่อไปในจุดอื่นๆที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในส่วนนี้
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนถ้ามีน้ำท่วมขัง
ครับ
หรือมีความต้องการน้ำต้องการระบายน้ำออกจากพื้นที่ก็สามารถแจ้งมาได้เราก็มีเครื่องสูบน้ำพร้อมที่จะให้การสนับสนุน
ครับ อืม อ๋อครับ ครับ
ในการลดผลกระทบการที่น้ำท่วมขัง
อืม
ในพื้นที่นะครับและเครื่องจักรเครื่องมืออื่นๆเราก็สามารถที่จะมีความพร้อมในการเตรียมความพร้อมที่จะสนับสนุนได้ครับ
ครับ ครับในช่วงท้ายของรายการท่านผู้อำนวยการจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนด้านท้ายเขื่อนนะครับแล้วก็ฝากความห่วงใยเชิญครับ
ครับก็คงข้องขอ กราบกราบขออภัยนะครับในพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านท้ายเขื่อนกิ่วคอหมานะครับการที่เขื่อนกิ่วคอหมาระบายน้ำออกมาก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับแต่ว่าจะเป็นอยู่ใน
ครับ
พื้นที่ด้านการเกษตรเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับจะไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชน นะครับก็ขอให้พี่น้องช่วยติดตามข่าวสารนะครับทางช่องทางของทางโครงการส่งน้ำมุสากิ่วลมกิ่วคอหมาซึ่งเราเองก็จะออกข่าวสารทางเพจต่างๆนะครับทางกลุ่มไลน์นะครับมีการประชุมชี้แจงกับผู้ใหญ่กำนันนะครับพ่อหลวงแม่หลวงในพื้นที่
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เราก็จะทำอย่างต่อเนื่องขอให้ติดตามข่าวและ หากมีการเพิ่มปริมาณน้ำอย่างไรเนี่ยเราก็จะ เพิ่มการประชาสัมพันธ์ให้ให้รับรู้เข้าไปในชุมชนให้มากขึ้นครับอันนี้ก็ขอฝากให้ช่วยกันติดตามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
น้ำด้านท้ายของเขื่อนกิ่วลมที่ปล่อยไปนะครับตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราควบคุมได้และไม่เกิดผลกระทบ กับพื้นที่ชุมชนด้านท้ายเขื่อน กิ่วลมนะครับในเขตเทศบาลเมืองก็บางครั้งอาจจะมีโทรศัพท์เข้ามาว่าเขื่อนปล่อยน้ำแล้วเขื่อนปล่อยน้ำแล้วแต่ว่า
ครับ
มันยังไม่เกิดผลกระทบนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับกับทางด้านของ โครงการส่งน้ำได้นะครับหรือทางด้านของสถานีวิทยุอสมทลำปางของเราก็จะได้มีการสื่อสารกับทางด้านของเขื่อนด้วยนะครับในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของท่านผอ.พีรยุทธ์เหมาะพิชัยนะครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาเป็นอย่างสูงขอบพระคุณนะครับ
ครับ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 ผม
นี่ก็คือทางด้านของข้อมูลข่าวสารที่เราได้อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็จะได้มีการอู้คุยกับท่านผอ.อย่างต่อเนื่องเนาะนะครับในห้วงสถานการณ์นี้นะครับวันนี้ขอบคุณในการที่ตามชมและติดตามฟังเฮาสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับ ยินดีครับ ครับครับ
คุณกำลังฟังรายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือข่าวเที่ยงวันที่ทันทุกสถานการณ์ ข่าวเที่ยงเมืองเหนือข่าวเที่ยงวันที่ทันทุกสถานการณ์ติดตามเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาที่สถานีวิทยุอสมทจังหวัดลำปาง เอฟ เอ็ม